คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน Better Health Better Life วันนี้พบกับ ดิฉันศศิภาเหมประภา อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลมารดา ทารก และการผดุงครรภ์คณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ในหัวข้อเรื่องคุณแม่คนสวยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เราคงปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าปัจจุบันเราได้รับอิทธิพลจากบรรดาเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ผ่านสื่อที่เราใช้งานเป็นประจำอยู่ทุกวัน และหนึ่งในกระแสยอดฮิตในบรรดาเหล่าคุณแม่ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความสวยความงามของคุณแม่ตั้งครรภ์ ค่านิยมที่กำลังเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์เดิมๆของสังคมไทยที่ว่า ผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ต้องสวมชุดคลุมท้องแบบเฉยๆ ไม่สามารถแต่งหน้าหรือใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวได้ในระหว่างตั้งครรภ์ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาท่านผู้ฟังเกาะกระแสฮิตไปกับการเลือกวิธีเสริมความงามอย่างปลอดภัยสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ ในระหว่างการตั้งครรภ์ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง รวมไปถึงผิวหนัง ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนในระหว่างการตั้งครรภ์ทำให้เกิดการสะสมของเม็ดสีเมลานินและเกิดฝ้าตามมาได้ ทั้งนี้ฝ้าที่เกิดขึ้นสามารถจางลงและหายไปได้เองในระยะหลังคลอด คุณแม่ท่านใดที่กำลังกังวลเรื่องนี้ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการเผชิญกับแสงแดดโดยตรง และรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของวิตามินซีและ E เช่น ไข่ น้ำมันมะกอก น้ำมันดอกทานตะวัน แครอท แคนตาลูป และมะละกอสุก เพื่อป้องกันฝ้าที่หนาและหายากค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าในระหว่างการตั้งครรภ์ผิวหนังของคุณแม่จะบอบบางลง ไวต่อการแพ้และการติดเชื้อได้ง่ายขึ้น ดังนั้นเราจะเริ่มจากพื้นฐานการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์และเครื่องสำอางสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ให้ปลอดภัยทั้งคุณแม่และคุณลูกในครรภ์ค่ะ 1. หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคืองหรือแพ้ได้ เช่น น้ำมันงา น้ำมันแอลมอนด์ Essential Oil UV Filter คูมารีนที่พบได้ในพืชบางชนิด และกรดอะมิโน ลิโมนีนในน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มและมะนาว รวมถึงหัวน้ำหอมกลิ่นต่างๆ เป็นต้น เนื่องจากหากเกิดการระคายเคืองบริเวณผิวหนัง อาจทำให้เกิดการติดเชื้อในบริเวณดังกล่าว และลุกลามไปยังอวัยวะส่วนอื่น มีผลกระทบต่อทารกในครรภ์ตามมาได้ 2. งดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของสารบางกลุ่ม ที่อาจส่งผลกระทบต่อทารกในครรภ์ ได้แก่ วิตามิน A พาราเบน ฟอสเฟต คีโตน สเตียรอยด์ โลหะหนัก เช่น โครเมียม แคดเมียม นิกเกิล พลวง และสารเคมีในกลุ่มผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผม ทำสีผม หรือทำสีเล็บ เนื่องจากเสี่ยงต่อการแท้งบุตร การเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด ทารกแรกเกิดน้ำหนักตัวน้อย และรุนแรงถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิตได้ 3. หากไม่แน่ใจในส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ระหว่างตั้งครรภ์หรือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนการใช้ผลิตภัณฑ์ มาถึงตอนนี้หลายท่านคงมีคำถามใช่ไหมคะ ว่าคุณแม่ตั้งครรภ์สามารถเข้ารับบริการในคลินิกผิวหนังและความงามได้หรือไม่ ดิฉันมีคำตอบมาฝากค่ะ ในระหว่างตั้งครรภ์คุณแม่สามารถเข้ารับบริการในคลินิกผิวหนังและความงามได้ โดยต้องอยู่ภายใต้ดุลยพินิจของแพทย์ และแนะนำให้ทำในไตรมาสที่ 2 เนื่องจากลดความเสี่ยงต่อการเกิดการแท้ง และการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดค่ะ โดยจะขอยกตัวอย่างหัตถการเพื่อความงามที่ควรหลีกเลี่ยงในระหว่างตั้งครรภ์นะคะ การฉีดสารจำพวกฟิลเลอร์และโบท็อกซ์ เลเซอร์กำจัดขน เช่น IPL เนื่องจากยังไม่มีการวิจัยที่ยืนยันความปลอดภัยในการใช้ในคุณแม่ตั้งครรภ์ การปลูกผม เนื่องจากเสี่ยงต่อการเกิดความดันโลหิตสูง การดูดไขมัน แนะนำให้ทำได้เมื่อน้ำหนักหลังคลอดคงที่ เนื่องจากไขมันเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อทารกในครรภ์ และคุณแม่อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการอุดตันของลิ่มไขมัน ซึ่งเป็นภาวะที่มีอันตรายถึงชีวิต การทำศัลยกรรมเพื่อความงาม ควรทำหลังคลอดบุตร เนื่องจากทารกในครรภ์อาจได้รับผลกระทบจากการใช้ยาระงับความรู้สึก ส่งผลต่อการสร้างอวัยวะ และการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ รวมถึงอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนที่มีผลต่อคุณแม่ได้ ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพที่ดี ส่งผลให้ชีวิตเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ได้ใหม่ ในทุกวันพุธนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 675 5304 สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน